พบกันอีก อี พี นึงครับ อี พี สองครับวันนี้ครับมาเจอครับ
แล้วก็จากนี่ซีซีแล้วนะ
ไอ้ง่ายครับลาบเหนียวครับ
รับเหนียวรับเหนียว
สงกรานต์มาไหม
ตัวนี้ก็
ใช่ครับ
มะเขือพวงภาษาไทยเนาะ
อ๋อคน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 นี้ห้องบอกแขวงครับบอกแขวงครับ
คนเหนือ แขวง
ครับถ้าตังเฮานี่เขาจะลาบใส่อันนี้เนาะครับเนาะใส่ผักไผ่นะส่วนเนาะลาบเหนียวนะ
อันนี้ แล้วก็จะมีน่าจะมีผัก เอ่อนั้นแต่เราไม่มี
ผักเนี่ยครับ
อีแสงเนี่ยออกไปก็แบบ
บ่เอา เอาละครับเอาลาบใส่บักแขวงเอาอย่างกำครับ แต่บ้านผมผมมีนะครับ
มันจะ มันจะช่วยให้เหนียวขึ้น
บ่ บ้านผมเรียกกับจิ้นจิ้นอย่างเดียวเลยนะส่วนเนาะ บ่บ่ใส่แล้วครับผักอะ
เดี๋ยวเอาสุ่นนี่ห่างผัก
เออผักโรยแน่อยู่เนาะ
เลยแน่อย่างเดียวอะ
เออครับ อันนี้ใส่ข้าวคั่วครับหรือว่าลาบใส่น้ำพริกลาบเนี่ยครับ
พริกลาบเหนือครับ
อ๋อลาบเนี่ยเหรอครับ
ครับ
ฮะ ให้มันอยู่
เอาว่ากันไปครับ
อยู่พร้อมกันหมดเนี่ย
อืม
กูบนนอนห้อยแล้วกูล็อกห้อย
อืมอืม เออเสียงเครื่องไฟล้อครับนี่แปดโซนแปดโซนมันรอจิมครับฝีมือหลันใจครับฝีมือหลันใจครับ อ่ะล้างล้างล้างแก้ข่าวหน่อยไหมครับคุณเจ้าครับ
เอ้า
โอ
แค่ขาวหมอ้
วันนี้ลงทุนซื้อเหล้าแดงให้หวดเลยครับ
เหมาะ
อืมดอก อักต้องบอกอีกครับน้องไก่ผมนะ
ถ้ากูไป
เอาเอาปลาสอนแก้ข่าวครับ
<coughs> ไม่สอด ถ้ากูไปไม่สอดเนี่ยกูจะเอามาเป็นลังๆเลย
บ่ได้ครับเป็นบ่เดี๋ยวนี้ครับมันมันมันเข้มครับ
อ่า
บางแท้ไปซื้อเหล้าขาวกินเนาะเจี๊ยบเนาะ
ฮะ ครับ
นี่ครับ
เออ
มันมันพอไปได้
พอไปได้จ้าไม่เจี๊ยบ ถ้าทำไงดี แก้วขาวเนี่ยเต็มมันแน่สองแก้วปอ
อืม
เอ้าตึงตังเลยเนี่ยเราเนี่ย
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นี่ครับลงทุนล่อแล้วแดงครับหมดเจ็บมาครับฉลองหมดเจ็บก็เตี้ยสี่สิบเอาเนี่ยครับเนาะ
อันไหนอ่ะ
ไปใส่เสื้อดีๆครับแล้วนั่น
พอ
เออเดี๋ยวติดแบนไอ้ติดแดง
เดี๋ยว กูจะพอมันสามคนเนี่ย
เดี๋ยวติดแดงครับ
ไผ่ได้เมียก่อนไผ่
อ๋อฟังเสียงเขียงกันแล้วกันครับเพราะเพราะ
เจี๊ยบ
ฮะ
กูจะพอมันสามคนเนี่ยมันได้ไผ่ได้เมียก่อนไผ่
โอ้สำหรับแค่นี้หลอกฟันเลย
ไททันนะ
ไอ้ตอนนะแฟนชื่อไม้อะ
อ๋อนี่แอนล่า
ไททัน อันนี้มันใจอู้
แฟนมันชื่อมา แฟนแฟนมันชื่อไม้อะน่ะ
เอาแล้วครับ
มึงเนาะ มึงโดนอีเมลแน่
ไปเอาเอาแต่ปิ้งมาครับแล้วนะครับเอาแต่ปิ้งมา
แจ๊ปปิ้งอยู่ไหน
บุญครับเอาครับ
เอาเกลือมาด้วยเอาเกลือเกลือกับรสดีมา
เอากล้วย
เกลือเกลือ
อ่าเดี๋ยวรอพอไปเรื่อยๆครับ
มึง พอดมึงต้อง
บรรยากาศครับนี่ครับลูกหลานมาครับ
ไปกันเลยเดี๋ยวนะ
นี่ครับโดนแล้วครับไอ้ไอ้คำตันโดนแล้วครับ
ยังไม่สลับห่วงมึงเดี๋ยวก่อน
คำตันมาแล้วครับนี่ครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาชมอันนี้ อะไรกันครับโอ้โหไหนไหนชิมนะครับอร่อยไหมครับกินยังไงครับ
มันบอกง่ายครับ
คนนี้เขานิยมผักครับ
นี่
พอดีนี่ต้องอูเอา
ครับ
อื
กูไปกินแล้วจับกูเอามันนกไปขาบักใต้กูหน่อย
ม นี่ครับ
กัน
ลูกหลานมาเอลหาครับ
มานี่ดู มานี่ก่อน กำเดียวไม่เอาสะบัดหัวมาเร็วเอานี้ไปให้แม่ล่าหมักให้กับบักจะย่างกินข้าว
แม่เนี่ยแม่คนเดียว เอาใส่ซัด
เดี๋ยวมันมันไม่ค่อยเหนียวไป้ไหน
โอ จานเหนียว
เตอร์เตอร์แฟนรถดี
จานเหนียวนึกเลยครับ
ขอดูนะ
บอกแขว้งยังมาแล้วนะครับ
ดู
บอกเตอร์แฟนรถดี
มันจะเป็นยัง
บ่
อืมดูเหนียวดิ
ต้องเหนียวกว่านี้ครับแขว้งใส่แหมผักของเปอร์นะใส่แล้วใส่เลย
เดี๋ยว
มันล้านเลยนะ
เจ็บมันใส่ที่หลังเอาเลือดอ่ะ
เออ
มันเละมัน
เขาเขาเขาสับไปเลยอ่ะ
มันไหลลง
เอาเอาเอาผักของเปอร์ใส่ตัวแลบตัวผักไผ่มันจะเหนียว
ผม ศึกษากับ กับมันนะปุ๊บอยากกินอยากกิน
เอาว่ากันไปครับ เสียงเขียงดังเพาะเนาะ
พอกัน
ดูโอ้โห
ไปเอาหมูมา
ยุกยุกอ่ะ <laughs> ไอ้พ่อ
พอแล้วเหรอ พอเนาะ
แต่แล้วแต่
เอาเกินชั่วโมงเอา
เออเอา
พอแล้ว มือกองเก่าเลยนี่
เอาละครับไปไปได้กินครับพ้นครับ เอาไปพ้นยำเลย
มือไปหมัก
เอา
ลุยเก็บ
เอา
พากันทำมันจะได้เป็นลูก
เอาไปทุบ
เอามาไปไปนี่นี่
อ่ะปอเดี๋ยว
มัว
โอเคครับเดี๋ยวปรุงแล้วครับ
ซอยบางๆไว้ก่อนมันยับ
เดี๋ยวรอปรุงแป๊บหนึ่ง
ครับ
แล้วซอยมันแหวงบอลมัน
ครับหน่วยกองหนุนมาแล้วครับนี่ครับมันปรุงกระตามันครับ ม้วนม้วนกระตาครับ
มันเอาใส่ใส่ในถ้วยนะไอ้เดี๋ยวมัน
อืมหมดได้
ไอ้เหนียวเหนียวมันไปเยอะถอดเอาอีอีถอดเอียเอียเอีย
ครับลาบเหนียวกับดีเนี้ยครับ ซอยจุกับดีทำ
จัดไป
ใบมันเอาใบมันเอาใบมันเอาใบเออจะนะ
เออแน่มาถ้ามันก็บอกเข้า
สีขว้างเลย
มาถ้าซิกเอาเลยเออเสยน
เออ
ตุ้งเสยนเออเนาะ
เอาเขียงมันน่ะเนาะ เขียงล่าง
อืม
ไป
ปัดปันน้ำตาเลย อืมบริการเต็มที่นะ
ซูชิ อีสาน
โอ้ทางในลอยสัตว์ได้จ้ะ
อืม
เอาเลย
แต่นี่
โอ้นี่ครับของแท้
ลอยสัตว์ได้จ้ะ
ของแต่เอาเลย
เอาเอาบอกบอกครับบอกครับบอกบอกครับบอกครับ
เอาเลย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 
อีเวมาเดือดร้อนเอา
บอ
เออ
สัตว์
บอบอบอเดียวบอเดียวเอาเลย
เออ ครับ
น้องได้หมดกูภาคเนาะ
เอา
เขาเลยพอดใหญ่แกป่ะ
เอา
เออ
เหมาะครับ
ตื่นเลยไอ้ยัง
นี่ย่างกระเทียมแล้วครับพี่น้องครับ
เออ
โอ้หมักเรียบร้อยครับ
ไอ้ เจ๊พอด
เอาแล้ว
ไปเอาบีกับไม่ล่ามาไปไอ้บีเมื่อเช้าเนี่ยบีแท้น่ะ
ดี
มันต้มปุ๊บ
นะครับ
ต้มเมื่อสุกแล้วก็เอาแมงเอา
หมดเจ็บนี่ครับเอาเนี้ยไหนครับเอาแลบใส่ตัวกันมาครับ
อันนี้ใส่ลาบครับ
น้ำปลาอย่างเดียว
ใส่เคียงเคียงลงไปให้มีสีสันกุ๊บกับกุ๊บกับหน่อย
โอ้ ครับอีสานลาบเหนือครับเอาว่ากันไปครับ อีสานใส่พริกลาบเหนือข้าวคั่วบะจ้อยป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้โห
นิดหน่อยนิดหน่อย
จิตสั่นเลยครับเนี่ยมาดู
เราลูกผสมครับ เดี๋ยวเราจะทำเอ่อเมนูอะไรนะ ของเหนือนะลาบ
ซาซาครับ
ซ่าซ่าซ่าอะไรนะ
ตบท้ายด้วยซาครับ
อืม
ผมนี่ไม่ได้กินซ่าผมนอนมาลับครับ
แหมบักคีมีไหมเนาะ
ก็บอกตะกี้แวะซื้อมาครับ
เอาขมนะบ่เจ้าหวานหวาน
ตักมันซื้อมาแต่อันนั้นแน่นอนเลยนะ
เห็นนักว่า
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยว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 อาทำเอง
เอาไว้นะครับเชฟใจเย็นครับเดี๋ยวเชฟจากโคราชทำครับ
อันนี้มันใจเกี่ยวกับไหนสองเกี่ยวกับเรื่องกบโลกอะไร เล็กน้อยเหมือน
ไอ้ยงอะ ไอ้หยกคนเดียวนะจ๊ะเนี่ยตับครับตับตับ
ไหนเราตับ
ตับอยู่นี่ครับตับอยู่นี่
อันนี้เหรอเนี่ย
โอ้ตับเขียง
โอ้จะไปยุ่งเอาไว้ก่อน
เขาเขียงเนาะ
ไปย่างกินเลยไปย่างกินเลยเอาขี้เต้าใส่เลย
สิ่งที่นี่ซื้อเครื่องไหนมันจำไว้
อืม
บ่ได้เอาเอวอ่อน
อย่า
เอาเอวแข็ง
บ่
ให้เอวอ่อนที่รู้
อื
มันขยับเนี่ยนี่
ม
อ๋อ
มันขยับแล้วมันหมุนได้แกลูกยางมันที่เสีย
ชุด ชุด ชุดมินิชุดมินิ
อันนี้ชุดมินิครับแก แกงง่อมครับชุดแกงง่อมครับ
เดี๋ยวปอบลืมปอบเป๊ะไอ้พอดบ่า
โอ้ย
ปอมันใหญ่เนาะ
เอามาแล้วครับ
จะต้องเอียงกะ
ปรุงครับ
เผื่อไอ้ตั้นมันได้ลูกของไปไม่อีสานเยอะใดอ่ะ
เลียดนะครับเลียดนะครับ เลียดมาต้องครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เออถ้าไอ้ไม้ให้เป็นคนอีสานเยอะใดอ่ะตัว
แม่คนนี้ไหน
ผมว่าก็หันมันโพสลง
สูตรเราอาจจะ
ลงเฟซอย่างเฟซในต้องแม่ใส่เนี่ยนะ
อ่าไม่ครบ เนาะ
สูตรมันบอกครบครับเชฟบอกอะไรมาครับแอ้งหมูครับกวดเนี้ยบะลำหมู เนี่ยออกไปเลยหมูครับ ยังไงต่อครับ
อ่า
หอมนู
อ๋อฝากจริงกันด้วยมีใส่โทรมาด้วย
เฮ้ อีเมอีเมมที่โทรบ่า
เกลืออยู่ไหน เกลือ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 
เกลือเกลือป่ะครับ ครับเริ่มปรุงแล้วครับ บะย่ำครับ
เมื่อกี้เราใส่
มีรสดีเลยป่ะครับ เอ้ามันสูตรอย่างของมันเนี่ยแค่กับบ่ใส่เตี้ยเด้อใส่กิน
แสนเนี่ยอันนี้
บ่
ผมเคยหันเด้อ
มันก็เกมเลียดละก้า
อืมอย่าเถียง
บ่เอาเอาว่ากันไปมันยังไงเขากิน
อ่า บอฮอตบอล
อืม ต้นหอมครับ
นี่แหละน่าจะได้แค่นี้แหละ
ก็อะไรพอดไก่พอดเตอร์ มันเกี่ยวกันเนี่ย อีบดออยพอตเตอร์ไปซ่อนแห้งเลย อะไรบอกว่าตายไก่พอดไปถึงจนเลอะแล้วกันนะ ไอ้ก็เหม็นสาแก้วอ่ะ อีหมดแยกกัน อุตส่าห์ไปซ่อนเลยอ่ะ
โอ้เอาละครับ อ่ากลครับนักยันครับ
เปิดได้ไหมเนี่ย
เออใจเย็น
อีแสนไอ้แสนเขาใส่พริกป่นเอาหน่อยเนาะ
แม่นครับ
นี่ สูตรเหนือ ที่เขาใส่พริกลาบเนี่ยเหนียวเหนียวเหนือ
เห็นฝันแล้วจิ้นมันแหวนเจอ
โอ้บ่ใจติ๊กอะเหนียวเนี่ยเหนียวเนี่ยเขาบ่ใจใจน้ำพริกอีก
โอ้
อืมเดี๋ยวผมเปิดให้ดู
เดี๋ยวเนี่ยเขาใส่ผักไผ่ไปเนาะของเราเนาะ
เออ
ลาบผักไผ่กัน
ผักไผ่คืออะไร
ผักไผ่อะ
ผักไผ่เขาที่เด็ดเขาเด็ดเป็นใส่เป็นใบเอาไหน
สาระแหน่
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ผักไผ่ผักอย่างปุ้นคนเหนือใส่อะ เอาครับเอาเอาพอมันครับมันแย่ได้เขาก็กินนะครับ กิโลสองร้อยห้าสิบนะจ้า
อันนี้มิมินิ
บ่
ของนี้
อืม
เอากินครับ
หอม เดี๋ยวชิมกัน
ไม่ที่ผิดพอด
อืม
เผ็ด
โอ้
เออถ้าทำเองมันยกนิ้วก็ว่าอย่ายกก็คิง
เหมาะวะครับ โอเคเลยครับ
โอเคเลยครับกดพริกหน่อย ใส่พริกหน่อย
ตามนี้เลยครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับ